อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดที่ภูเก็ตวันนี้จุดหมายที่ยิ่งใหญ่เริ่มที่การใส่ใจเรื่องตรงเวลาแอร์เอเชียใส่ใจมากกว่าที่เห็น วันนี้พาหรีดและทีมงานมาร้านนี้ค่ะ KanEang at Pier ร้านเขาอยู่ถนนวิเศษอยู่ใกล้กับสะพานท่าเรือฉลองจังหวัดภูเก็ต เรามาคุยกับรองกรรมการผู้จัดการ คุณเมธินีรอดเสวกเมสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ
เม ลองฟังจากน้องเมย์ว่าภูมิใจนำเสนอเมนูอะไรที่ KanEang at Pier จ้ะ
ร้านKanEang at Pier นะคะ ก็เปิดมาแล้ว 50 ปีค่ะ อยู่ที่ริมทะเลอ่าวฉลองนะคะบรรยากาศมารีนาสวยงามนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ริมทะเล ลูกค้าก็จะเป็นลูกค้าประจำนะคะ ลูกค้าแขกบ้านแขกเมืองต่างๆ
ค่ะ
ก็ยินดีต้อนรับเสมอค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะก็จะนำเสนอเมนูเบือทอดค่ะ
เบื่อทอด
เบือทอดจะเป็นหญ้าช้องค่ะ เป็นสาหร่ายน้ำจืดค่ะนำมาทอดเป็นเบือนะคะแล้วก็มีกุ้งนะคะ
ค่ะ
อยู่ด้วยทานกับน้ำจิ้มพริกสดค่ะ
น้ำจิ้มพริกสดเนี่ยสำหรับทานอันนี้เป็นน้ำจิ้มภูเก็ตนะ
ค่ะ
ท้องถิ่นมันจะอร่อยมากลงตัวกับเจ้าเบือทอดมากๆไปเมนูที่สองสิจ๊ะ
ค่ะ เป็นปลามงเผาค่ะ ปลามงก็จะเป็นปลาทะเลค่ะ
เนื้อจะเหมือนปลาอินทรีและตัวหนังเนี่ยจะเหมือนปลากระพง
ค่ะ จะเผาด้วยกาบมะพร้าวค่ะ ความร้อนจะทำให้เนื้อปลาค่อยๆสุกค่ะ
หอมมาก
ใช่ เนื้อจะฉ่ำไม่แข็งค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทานคู่กับน้ำจิ้มนะคะมะขามค่ะ
ค่ะ ค่ะ มาถึงห่อหมกปลาอินทรีอันนี้
ค่ะ เมนูต้นตำรับเลยเหมือนกันนะคะห่อหมกปลาอินทรีจะใช้เนื้อปลาอินทรีค่ะ
ค่ะ
เนื้อเป็นชิ้นเลย จะคลุกเคล้าไปกับกะทินะคะ แล้วก็เครื่องแกงพื้นเมืองภูเก็ตค่ะ
ต่อจากนั้นมีอะไรอีกจ๊ะ
ไก่บ้านต้มเปรตค่ะ น้ำซุปรสเด็ดมากเลยนะคะ จะใส่สมุนไพรข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะพริกเขียวหอมแดง มีความหลากหลายของสมุนไพรนะคะรสชาติเนี่ยจัดจ้านนะคะ
ค่ะ
กลมกล่อมมากค่ะ
ต่อจากนั้นไปสู่
กุ้งลายเสือซาชิมิค่ะนำกุ้งลายเสือเป็นนะคะ มาทำเป็นซาชิมิก็เนื้อของกุ้งลายเสือจะมีความพิเศษนะคะ
ค่ะ
จะหนึบนะคะ แล้วก็หนุบหนับเด้งนะคะ
ค่ะ
หาทานยากมาก
ร้านเราเปิดกี่โมงจ๊ะ
ค่ะ ร้านเปิดตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 5 ทุ่มค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
non-stop ตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่มมาทีไรก็จะได้รับการต้อนรับการบริการเป็นกันเองสมชื่อซีฟู้ดที่นี่เด่นมาก และวิวบรรยากาศหายห่วงเพราะเขาติดกับสะพานท่าเรือฉลองจังหวัดภูเก็ตนั่นเองวันนี้หรีดต้องขอการันตีKanEang at Pier 50 ปีเป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านKanEang at Pier ตั้งอยู่ที่ถนนวิเศษอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตใกล้กับสะพานท่าเรือฉลอง จังหวัดภูเก็ต ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่จังหวัดภูเก็ต KanEang at Pier มีสิทธิพิเศษที่จะให้กับคุณลูกค้า AIS เพียงแค่ใช้ point 1 คะแนนก็สามารถแลกรับ
ส่วนลดค่าอาหาร 10% ค่ะ เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 กรกฎาคม 2567 ค่ะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ดูทีวีกด 33ดูมือถือกด3 plus วันนี้ต้องลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ